ครับวันนี้นะครับอยู่กับแท้งสามร้อยเช่นเคยครับรอบที่แล้วลูกค้านะฮะเปลี่ยนโช้คนะครับหน้า Queen หลัง sub tank นะครับแล้วก็เป็นความสูง standard วันนี้นะครับลูกค้ามาโหลดลงมาดูครับนี่ฮะ ตอนแรกเนี่ยคือลูกค้าเนี่ย เป็นความสูง standard นะครับก็ใส่ตัวก้อนนี้ไปวันนี้นะครับเบื่อแล้วนะครับทรงสูงหนีน้ำอยากได้เป็นทรงสุลต่านดูไบก็มาเอาตัว อะแดปเตอร์ออกนะครับก็จะลงสองนิ้วข้างหน้าช่างจอกำลังหมุนปรับเกลียวก็จะลงได้อีกประมาณสองนิ้วปีกนกเดิมปีกนกใหม่เปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับก็คือเวลาเราโหลดรถนะครับรถเราจะมีระยะที่สั้นขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงของปีกนกเนี่ยสั้นหรือยาวเกินไปเราเลยต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับให้มีระยะที่ยาวขึ้นนะครับหรือสั้นขึ้นแล้วแต่ว่าเราจะโหลดหรือเราจะยกนะครับของเดิมนะครับถามว่าใส่ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าการตั้งศูนย์เนี่ยมันจะได้ค่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าลูกเบี้ยวในการปรับ camber caster เนี่ยมันจะไม่เพียงพอเราก็เลยต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศาของ Profender เพื่อว่าเราจะได้ตั้งศูนย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับค่า camber caster ได้นะครับแล้วเราก็ปรับค่า toe ได้เต็มค่านะครับเรามาดูสินค้าครับสินค้าเนี่ยเป็นของ Profender นะครับ Upper Control Arm นะครับก็เปลี่ยนกับผมไปนะครับวันนี้ชุดนี้
Wow.
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับการแต่ง รถนะครับแท้งสามร้อยแบบนี้นะครับร้านเรามีให้บริการโอเคครับสวัสดีครับ